จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่แม่ตะวันฉีด ผสมกับ นมสด น้ำ10 ลิตร แต่แม่ตะวันจะใช้ นมกล่องนึงเลยนะคะ จุลินทรีย์ก็ ครึ่งแก้ว แก้วกินน้ำเนี่ยครึ่งหนึ่ง นะคะ ผสมไป จะฉีด อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง แต่ แม่ตะวันจะใช้คู่กับอันนี้นะคะ นี่ เป็นปุ๋ยเกล็ดค่ะ ปุ๋ยเกล็ด สูตร 25-55 นะคะ เป็นปุ๋ยเกล็ดแบบนี้เพื่อนๆ เคยบอกหลายครั้งแล้วเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวบอกเพื่อนใหม่ๆเผื่อเข้ามาชมเนาะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยเกล็ด ถุงนี้ประมาณ40 ฝา50 บาทนะคะ40 ฝาบาท ใช้ได้หลายเดือนเลย น้ำ10 ลิตรเราก็ใส่ไป4 ช้อนโต๊ะ